วิธีเตรียมตัวนะครับผมก่อนเริ่มหา FWB นะครับผมยังไงอะไรบ้างนะครับ คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คนอยากรู้นะครับ คลิปนี้ก็ขอเน้นๆเฉพาะวิธีการเตรียมตัวก็แล้วกันนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงวิธีการหาเนะนะครับ เพราะถ้าคุณยังไม่รู้วิธีการเตรียมตัวเนี่ย คุณจะข้ามไปหาเลยครับ มันก็เรียกว่าเสียแรงนะครับ เสียเวลาเปล่าๆนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ เตรียมให้พร้อมก่อนนะครับ ลองเช็คดูว่าอันไหนที่ผมบอกแล้วคุณยังขาดอยู่บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับหนึ่งนะครับ จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ แน่นอนว่าหน้าตาบุคลิกเนี่ยในกลุ่มนะครับ ผมล่าสุดใน OpenChat นะครับ มีคนถามผมว่า สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยหาสาวยากไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ยากนะครับ ผู้หญิงส่วนมากแม้ว่าเขาจะชอบคนตัวสูงกว่านะครับ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าตัวเตี้ยๆครับจะหาไม่ได้ คุณก็แค่มีดีอย่างอื่นนะครับ หรือหาคนที่ตัวเตี้ยคุณอะแค่นั้นเลยนะครับ คุณจะได้สูงกว่านิดๆแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรที่แบบเป็นปัญหาเลยที่คุณจะต้องแบบเอามาคิดมากนะครับ หรือคุณบอกหน้าตาไม่ดีนะครับ ไม่หล่อไม่ใช่ทรงนิยมอะไรเงี้ย คุณก็สามารถแต่งตัวคุณเองได้นะครับ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ลองหาดูแนวทางสไตล์ต่างๆนะครับ ที่คุณเห็นแล้วแบบเอ้ย คุณชอบอะไรเงี้ยนะครับ หลายคนที่ว่าหน้าตาไม่ดีนะครับ แต่พอทำผมแต่งตัวออกมาแบบเฮ้ยแม่งดูแพงว่ะอะไรเงี้ย แค่นั้นเลยนะครับผม มันง่ายๆแค่เนี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ทำอะไรเลยครับ ปล่อยเซอร์เนี่ย มันก็ได้แหละนะครับ แต่มันอาจอาจจะเป็นแบบ rate สักหนึ่งในสิบหรือหนึ่งในร้อยนะครับ ที่เป็นสเปคที่แบบเหมือนว่าถูกหวยนะครับ ที่หายากอะไรเงี้ย ที่เขาแบบจะมาชอบ ตัวคุณเองอะไรเงี้ยนะครับผม เออ ก็ลองดูแล้วกันว่า มันจะแบบเป็นหนึ่งในร้อยเป็นอะไรถูกหวยอะไรขนาดนั้นไหมนะครับผม ต่อมานะครับผม อย่างที่สองก็คือจะมี F เนี่ยนะครับ และถ้านะครับผมไม่ได้มี F คนเดียวเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แน่นอนว่าไม่พ้นเรื่องเงินครับนะครับ มีคนถามมาว่าต้องมีเงินเท่าไหร่นะครับ ถึงใช้ชีวิตแบบพี่ได้นะครับ ที่แบบเห็นพี่มีสาวเยอะๆที่พี่เอามาเล่าเนี่ยนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ สนองตัณหาตัวเองไปเรื่อยนะครับ ทีเนี้ยสมมุตินะครับ การที่เราจะมี FWB นะครับผมสักหนึ่งคนนะครับ เอาแบบแมนๆทั่วๆไปเลยนะครับ พื้นๆนะครับ อย่างน้อยๆก็อ่ะกินข้าวแล้วนะครับพันหนึ่งนะครับ กินเบียร์กินเหล้ากินไวน์ที่ร้านก็เตรียมสัก สองสามพันนะครับ ตีเผื่อๆไว้นะครับ อยู่ที่ skill เราพูดนะครับ จำไว้ว่าเราสามารถเป็นคนคุมเองได้ เป็นคนที่กำหนดเองได้นะครับผม ต่อมานะครับ จะมีค่าดูหนังไหม นะครับผมอันนี้ส่วนมากที่ผมเจอ F เนี่ยนะครับผมก็จริงๆคือกินข้าวเสร็จแล้วก็จัดแล้วนะครับไม่ต้องพาไปไหนเยอะนะครับผมคือแค่นั้นเลยนะครับคือเป็นแค่แบบส่วนน้อยนะครับที่เขาอยากแบบใช้เวลากับเรานะครับชวนไปดูหนังชวนไปเดินเล่นชวนไปซื้อของนะครับอันนี้เรียกว่าแบบส่วนน้อยเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นค่าโรงแรมนะครับก็ตีแบบธรรมดาสัก พันห้าร้อย สองพัน นะครับเอาแบบดูสักดีๆหน่อยอะไรเงี้ยไม่ต้องถึงกับแพงมากแล้วก็ไม่ใช่ดูนรกไปนะครับให้มันประมาณหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนนะครับอยากไปม่านรูดทุกครั้งแน่นอนนะครับแต่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณรวยขนาดที่แบบว่าเปิดคืนละเป็นหมื่นได้ก็แล้วแต่คุณนะครับก็ดีนะครับแต่ก็สำหรับของผมเนี่ยที่ผมใช้ชีวิตมาเนี่ยก็ พันห้าร้อย สองพัน นะครับผมแค่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมโอเคคร่าวๆก็ต่อรอบเนี่ยก็จะสักพัน สองพัน สองพัน หนึ่งพัน ก็คิดรวมๆก็ประมาณสัก ห้าถึงหกพัน นะครับผมต่อการที่ว่าเราเจอ F เนี่ย นะครับผมคนหนึ่งนะครับอันนี้ผมคิดให้ดูแบบดูดีนะเออเอาจริง F อะครับก็มีหลายๆเออเขาเรียกว่าไงนะมีหลายแบบหลายคนนะครับบางคนก็แค่อาจจะอารมณ์แบบว่ากินหมูกระทะ นะครับผมห้าหกร้อยเสร็จปุ๊บชวนไปห้องเขาอีกหรือมาห้องเราอีกนะครับไม่ต้องมีค่าเหล้าค่าเบียร์นะครับไม่ต้องเสียเวลาอะไรเยอะแยะนะครับเสียแค่ค่าหมูกระทะค่าน้ำมันค่าถุงยางจบนะครับแม่งไม่ถึงพันด้วยนะครับอันนี้ก็คือแบบ อ่าอันนี้ก็คือ ส่วนมากส่วนน้อยแต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะอันเนี้ยที่ผมเจอจะเป็นส่วนน้อยนะครับส่วนมากก็คืออยู่ในประมาณที่ผมบอกแหละนะครับก็หาที่ว่ามันแบบโอเคหน่อยอะไรเงี้ยสำหรับเรานะครับอย่างน้อยๆคือมันก็จะแบบ เรียกว่าไงอะคัดคน นะครับคัดคนได้ในระดับหนึ่งก็แล้วกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมแค่ FWB นะครับท่องไว้นะครับว่าไม่ใช่แฟนนะครับไม่ต้องทำอะไรดีขนาดนั้นไม่ต้องพาไปอะไรแบบที่ที่แบบดีเลิศเลออะไรขนาดนั้นนะครับเพราะผมบอกเลยนะครับถ้าคุณบริการเขาดีเนี่ยทุกอย่างมันแบบเลิศเลอ perfect เกินไปครับจาก F เนี่ยเดี๋ยวแม่งกลายเป็นแฟนนะครับคราวเนี่ยคุณโดนตามตื้อตามจิกแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเป้าหมายของ FWB นะครับก็ไม่ต่างอะไรกับ One Night Stand นะครับแค่ได้กันหลายๆรอบไปเรื่อยๆแค่นั้นนะครับต่อมานะครับ เวลานะครับผมอันนี้ก็เกือบสำคัญสุดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า FWB คือส่วนมากแล้วครับอยากเจอถึงเจอถูกไหมครับเฉพาะกิจถึงเจอนะครับผมคืออารมณ์แบบก็อยากแล้วกูถึงเจออะไรเงี้ยมันจะมีแค่ส่วนน้อยที่เหมือนกับว่าแบบเอ้ยรอเวลาได้เราไม่ว่างก็รอได้อะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็จะแบบเริ่มอารมณ์แบบว่าเอ้ยเข้าขั้นแบบเรียกว่าไงเอ้ยมันแบบเริ่มเริ่มจะแบบจริงจังหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าคุณไม่มีเวลาครับเออและอีกคนนะครับเขา F อีกคนน่ะของเขาผู้ชายของเขาอีกคนหนึ่งครับเขามีเวลานะครับแน่นอนว่า คุณจะแฮล แน่นอนนะครับเขาก็จะหาคนคุยคนอื่นหรือไปกับคนอื่นเลยนะครับแต่ถ้า ครั้งแรกนะครับ เหมือนว่ายังไงเดียถ้าเกิดสมมุติว่า ในครั้งแรกเนี่ย คุณไม่ว่างแล้ว ครั้งสองคุณไม่ว่างแล้ว คุณก็เตรียมชิบหายได้เลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเขาไปกับคนอื่นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการมี FWB นะครับ และยิ่งอยากมีเยอะๆ มีหลายๆคนนะครับผม ก็เวลานะครับเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ จัดสรรให้ได้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมอาจจะพูดงงๆไปหน่อยนึง ผมอัดคลิปตอนกลางคืนแล้วนะครับ เบอร์เบอร์อาจจะเบอร์เบอร์ยาแก้หวัดนิดนึงนะครับ ก็ให้อภัยกันด้วยนะครับ มาต่อข้อสี่กันนะครับผม ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือการเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับผมเป็นส่วนที่โคตรสำคัญนะครับ ที่ผมให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรจำไว้นะครับว่า FWB เนี่ยจะเท่ากับคนเอากันนะครับ จะบอกว่าแบบ ความหมาย F ก็คือ friend ถูกไหม คือเพื่อนในหลายๆคนนะครับ เขาไม่ได้มองว่าเฮ้ยกูเป็นเพื่อนหรือมึงเป็นเพื่อนกูนะ หรืออะไรแบบเพื่อนที่ไหนแบบเอาเสร็จแล้วหายวะนะครับ ปลดปล่อยความอยากเสร็จแล้วแบบเฮ้ยมึงหายเลยไปเป็นวันหายไปทั้งอาทิตย์ไม่คุยกันเลยนะครับ คืออารมณ์เหมือนว่าเฮ้ยแบบ อยากค่อยทักมาใหม่อะไรงี้หรอนะฮะเออเพราะฉะนั้นนะครับจำไว้นะครับว่า FWB นะครับอย่าไลน์จิกนะครับอย่าโทรจิกบ่อยนะครับเอาแค่พอประมาณนะครับเพราะว่าอะไรเพราะไม่งั้นนะครับทั้งเขานะครับและคุณนะครับคุยกันบ่อยครับถ้าเกิดมันคลิกกันนะครับมันเกิดเหตุการณ์พัฒนาไปมากกว่านั้นได้นะครับถามว่าดีไหมมันก็แล้วแต่คุณนะครับถ้าเกิดคุณมองว่าดีมันก็ดีแหละเพราะว่าเฮ้ยคุณเจอสไตล์เดียวกันคุยกันรู้เรื่องนะครับแต่ถ้าเกิดมองว่าเฮียก็เฮียเลยนะเออเพราะว่าคุณหรือเขาอะครับมันส่วนมากครับมันจะมีความคิดในหัวแบบนี้แน่นอนว่า จะเชื่อใจเขาได้ไหมนะครับเฮ้ยโทรหาไม่รับที่เขาหายไปเนี่ยเขาไม่ตอบเราเนี่ยเขาไม่รับสายเราเนี่ยเขาอยู่กับอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะครับเขายังทำนิสัยแบบเดิมอยู่หรือเปล่าเนี่ยมันต้องมีความคิดแบบเนี้ยโผล่ขึ้นมาในหัวนะครับแน่นอนฟันธงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมให้เรื่องใจของตัวเองนะครับสำคัญที่สุดนะครับอย่างที่หลายๆคนบอกว่า FWB ไม่ควรเอาใจลงไปเล่นนะครับถ้าตัวเขาเผลอกับคุณเนี่ยอันเนี้ยโอเคนะครับคุณได้เปรียบแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปเผลอใจให้เขาอะครับเขาไม่ได้เผลอใจให้คุณแล้วเขามี F อีก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คนเนี่ยผมบอกแล้วว่าคุณอะตายเลยนะครับจากหาความสนุกสนุกเพลินๆเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนคิดเยอะคิดมากกลายเป็นหึงกลายเป็นหวงอะไรเงี้ยแล้วเวลาคุณอยู่กับเขาหรือคุณคุยกับเขาเนี่ยคุณมีอารมณ์พวกเนี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะกลายเป็นคนที่แบบว่าถามเยอะแล้วเขาถ้าเกิดเขาไม่รู้เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะครับเขาก็จะหงุดหงิดได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสรุปนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับถ้าคุณคิดจะเดินมาทางสาย FWB นะครับไม่หาแฟนแล้วเนี่ยหนึ่งนะครับผมดูแลตัวเองนะครับดูแลบุคลิกตัวเองนะครับสองหาเงินให้เก่งนะครับสามมีเวลานะครับสี่นะครับผมกฎหลักก็คือห้ามหลงรัก F นะครับของตัวเองแค่นั้นเลยนะครับใครชอบเนื้อหานี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนที่กำลังหา F อยู่นะครับกดติดตามเผื่อคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับผมเหมือนเดิมกลุ่ม ไลน์ โอ เอ นะครับ OpenChat นะครับอยู่ด้านล่างนะครับก็ กด Link เข้ามาคุยเข้ามาปรึกษานะครับกันได้